เกมที่ไม่มีใครคาดคิดบนกระดานภูมิรัฐศาสตร์ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไทยเลือกที่จะไม่สร้างกำแพงคอนกรีตถาวรเพื่อปิดกั้นชายแดน แต่กลับเลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์วางเรียงรายเป็นแนวรบ จนสื่อตะวันตกต้องวิเคราะห์ว่านี่มันคือหมากชั้นครูครับ และน่านฟ้าเดียวกันนั้น อะไรคือเบื้องหลังของฝูงบิน F-16 ที่ไทยยอมซื้อเครื่องเปล่าโดยไม่มีเครื่องยนต์จนถูกด่ากันทั้งเมือง แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเขี้ยวเล็บที่ทรงพลังที่สุดในอาเซียน จนสหรัฐถึงกับต้องสั่งแก้กฎหมายห้ามเลียนแบบไทย และในวินาทีที่ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด ยุทธวิธีที่ดูแปลกประหลาด กลับกลายเป็นยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งที่สุด ซึ่งทำให้โลกต้องหันกลับมามองว่าไทยกำลังใช้ปัญญานำอาวุธ ในแบบที่นาโต้ยังต้องทึ่งครับ ยุทธศาสตร์กำแพงเหล็กไร้เสียง เมื่อตู้คอนเทนเนอร์คืออาวุธทางการทูต ซึ่งจากการวิเคราะห์ของแหล่งข่าวและสื่อตะวันตกนะครับ พวกเขามองว่าการใช้ตู้คอนเทนเนอร์บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชานั้น มันไม่ใช่มาตรการชั่วคราว แต่มันคือยุทธศาสตร์ที่คิดมาอย่างลึกซึ้งครับ ซึ่งข้อที่ 1 มันคือการแสดงวุฒิภาวะทางยุทธศาสตร์ การสร้างกำแพงคอนกรีตถาวรนั้น มันก็เท่ากับการเป็นการตอบสนองด้วยอารมณ์และความกลัว แต่ตู้คอนเทนเนอร์นี้มันคือความมั่นใจในหลักฐาน และสิทธิอธิปไตย โดยไม่ต้องแสดงท่าทีรุกราน และที่สำคัญนะครับ มันสามารถทำได้ในทันที และรวดเร็วกว่าการสร้างกำแพงหลายเท่าในที่ราบเลยทีเดียวครับ เพื่อแสดงเขตอธิปไตยของเราได้อย่างทันที และที่สำคัญมันก็ได้สร้างความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ของไทยอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ซึ่งแนวคิดนี้นะครับเป็นของคุณกันจอมพลัง และเป็นผู้นำในการทำด้วยครับ ทั้งๆที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ตาม ข้อที่ 2 เป็นคอมมาไม่ใช่ full stop ซึ่งกำแพงถาวรนั้นนะครับ มันเหมือนการปิดประตูความสัมพันธ์ แต่ตู้คอนเทนเนอร์มันคือการควบคุมพื้นที่แบบชั่วคราวแต่ชัดเจนครับ และก็ยังเปิดช่องให้การเจรจาเดินหน้าต่อไปได้ เพราะในอนาคตอันใกล้เราก็จะปฏิเสธไม่ได้เช่นกัน ในเรื่องการปฏิสัมพันธ์และการค้า เมื่อเขมรได้เปลี่ยนผู้นำและนโยบายไปแล้วนั่นเอง ข้อที่ 3 ยุทธศาสตร์ที่ทำให้เกมช้าลง ซึ่งการวางตู้คอนเทนเนอร์นั้นนะครับ มันช่วยลดแรงปะทะทางอารมณ์ ที่มันบีบให้ทุกฝ่ายจะต้องหยุดคิด และก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นบทเหยื่อได้ยาก เพราะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนั่นเอง และข้อที่ 4 ก็คือ ความสำเร็จโดยไม่สูญเสียครับ ซึ่งไทยเราก็สามารถยืนยันแนวเขตแดนได้ โดยไม่ต้องยิงกระสุนเพิ่มเติม และก็เสริมความน่าเชื่อถือในเวทีโลกอย่างชัดเจน และอีกอย่างก็คือ มันเป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับช่าง หรือใครก็ตามที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ทำกำแพงคอนกรีตครับ ตำนานพีซนเรศวร 3 เมื่อไทยหลอกล่อพญาอินทรีจนต้องแก้กฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้มันคือเรื่องจริงที่เข้มข้นยิ่งกว่านิยายเลยทีเดียวนะครับ ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2537 ในโครงการพีซนเรศวร 3 กองทัพอากาศไทยต้องการ F-16 ฝูงใหม่เพื่อรับมือกับเพื่อนบ้านที่กำลังเสริมรถถังอย่างหนัก แต่อเมริกานั้นได้เสนอขายเพียงรุ่น F-16AB รุ่นเก่า แทนที่จะเป็นรุ่น CD รุ่นใหม่ครับ ซึ่งหมากเกมนี้ก็คือ เราซื้อแต่ตัวแต่ไม่เอาหัวใจ ไทยได้ตอบตกลงซื้อ F-16AB แต่มันก็ได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกด้วยเช่นกัน ด้วยการที่ไทยซื้อแค่ตัวเครื่อง แต่ไม่เอาเครื่องยนต์เดิม แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกันล่ะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันได้มีเสียงด่าทอเป็นอย่างมากในไทย สื่อไทยในตอนนั้นได้วิพากษ์วิจารณ์ยับเยินว่าบ้าหรือเปล่าจะซื้อตัวเครื่องเปล่ามาโชว์หรืออย่างไร ซึ่งความจริงที่ซ่อนอยู่นั้น คือไทยรู้ครับว่าเครื่องยนต์รุ่นใหม่ Pratt & Whitney 220 ที่มีสมรรถนะที่สูงกว่ากำลังจะออกมา ไทยจึงยอมรอ และเมื่อเครื่องยนต์ออกวางขาย ไทยจึงจัดซื้อมาใส่ในตัวเครื่อง F-16AB ที่เตรียมไว้นั่นเองครับ และผลลัพธ์นั้นมันก็ทำให้ F-16 ฝูงที่ 2 คือฝูงบิน 403 ของไทย ได้กลายเป็น F-16AB ที่ทรงพลังที่สุดในอาเซียน ซึ่งมันก็เหนือกว่ารุ่นมาตรฐานของประเทศอื่นอย่างชัดเจนอีกด้วย และจุดเปลี่ยนของโลกก็คือ อเมริกาถึงกับอึ้งเลยทีเดียว และก็สั่งแก้กฎหมายในทันที คือห้ามชาติใดซื้อเครื่องแยกเครื่องยนต์อีก โดยไทยเป็นชุดสุดท้ายในโลกที่ทำได้สำเร็จครับ เด็ดไหมล่ะครับ ซึ่งการทูตและการพลิกแพลงนี้แหละครับ มันคือจุดเด่นของคนไทยมาทุกยุคทุกสมัยเลยทีเดียว ท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมครับ ซึ่งปัจจุบันฝูงบิน 403 นี้ได้รับการอัปเกรดเป็น MLU หรือ Mid-Life Update ทำให้มีประสิทธิภาพเทียบเท่า F-16CD ที่สามารถปฏิบัติการรบกลางคืนได้ และรบนอกสายตาหรือ BVR ได้อย่างแม่นยำครับไทม์ไลน์แห่งพยัคฆ์ความต่อเนื่องของยุทธศาสตร์ข้ามรัฐบาล ถึงแม้ว่าการเมืองไทยจะเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงก็ตาม แต่ยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทย มันก็ยังมีความต่อเนื่องอย่างน่าสนใจมาโดยตลอดครับ ยุคแห่ง F-16 หรือพีซนเรศวร 1-4 ซึ่งพลเอกเปรมติณสูลานนท์คือผู้บุกเบิก แล้วเป็นผู้ตัดสินใจซื้อและลงนามในพีซนเรศวร 1-2 ในปีพ.ศ. 2528 ถึง 2530 ต่อมาในยุคพลเอกชาติชายชุนหวัน ก็ได้รับมอบ F-16 ชุดแรกเข้าประจำการจริงในปี 2531 ที่มีนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้านั่นแหละครับ ต่อมาในยุคของนายอนันต์ปันยารชุน ก็ได้อนุมัติพีซนเรศวร 3 ก็คือโครงการซื้อเครื่องเปล่าอันลือลั่นอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไปเมื่อครู่นี้นั่นเอง เพิ่มอีก 18 ลำครับ ต่อมาในยุคของนายชวนหลีกภัย ก็ได้รับมอบเครื่องบินตามแผน และอนุมัติพีซนเรศวร 4 เพื่อจัดซื้อ F-16AB ADF มือ 2 จากสหรัฐอีก 16 ลำ เพื่อมาเสริมเขี้ยวเล็บครับ แล้วต่อมาก็ถึงยุคแห่งกริเพนฉลามขาวแห่งสวีเดน ซึ่งพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็ได้มีการตัดสินใจครั้งสำคัญในการเลือกกริเพน CD แทนที่จะพึ่งพาแต่อเมริกาเพียงค่ายเดียวเพื่อสร้างความสมดุลครับ มาถึงยุคของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ได้เริ่มกระบวนการรับมอบชุดแรก จนมาถึงยุคนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้รับมอบครบโครงการ และเข้าประจำการเต็มรูปแบบที่กองบิน 7 สุราษฎร์ธานีครับ ภาษาไทยในน่านฟ้า การสอดประสานที่นาโต้ต้องมองลิงก์ที และสิ่งที่สื่อต่างชาติทึ่งที่สุดนั้น มันไม่ใช่แค่การมีเครื่องบินดีๆ แต่มันคือการทำให้เครื่องบินต่างค่ายทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ คือ F-16 ของสหรัฐจะใช้ระบบ Link 16 และ Gripen ของสวีเดนจะใช้ระบบ TIDLS ซึ่งทั้งสองระบบนี้นะครับ เราจะต้องจ่ายเงินเป็นหลักร้อยล้านถึงหลักพันล้านต่อปีเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับ คือทั้งสองระบบนี้มันไม่ใช่ของเรา และมันก็มีความเสี่ยงมาก ถ้าเรามีปัญหากับเจ้าของระบบแบบที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ครับ ซึ่งการใช้งานที่อิสระและเป็นของไทยเราเองนั้น เราจึงได้พัฒนานวัตกรรมของไทยขึ้นมาเองครับ วิศวกรรมและกองทัพไทยก็ได้พัฒนาระบบลิงก์ทีขึ้นมาเอง เพื่อเป็นวุ้นแปลภาษาที่ทำให้เครื่องบินจากค่ายอเมริกาและสวีเดนมองเห็นข้อมูลเดียวกันแบบเรียลไทม์รบได้เป็นเครือข่ายได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งประเทศสมาชิกนาโต้หลายประเทศยังทำไม่ได้ดีเท่าไทยเลยนะครับ ไทยยืนหยัดอย่างสงบนิ่งบนความถูกต้อง ซึ่งเรื่องราวตั้งแต่ตู้คอนเทนเนอร์ที่ชายแดนจนไปถึงการซื้อเครื่องบินไร้เครื่องยนต์นั้น มันคือภาพสะท้อนของยุทธศาสตร์ไทยที่สื่อตะวันตกยอมรับว่าชาญฉลาดและคุ้มค่าที่สุดครับ ซึ่งไทยเรานั้นไม่ได้รวยที่สุด แต่ไทยใช้ทรัพยากรที่มีได้อย่างมีชั้นเชิงมากที่สุด เราไม่ได้สร้างกำแพงเพื่อกักขังตัวเอง แต่เราสร้างแนวป้องกันเพื่อรักษาพื้นที่ของชาติและการทูต แล้วเราก็ไม่ได้ซื้ออาวุธเพื่อเพียงแค่อวดอ้างอำนาจ แต่ซื้อเพื่อสร้างความได้เปรียบด้วยสติปัญญาและการพึ่งพาตัวเองครับ ดังสุภาษิตที่ว่า ปัญญานับเป็นวุฒิที่ประเสริฐที่สุด หรือการที่มีปัญญานั้นมันคือความมั่นคงที่แท้จริงครับ และไทยก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ในโลกของยุทธศาสตร์ ผู้ที่ชนะอาจไม่ใช่คนที่ถือดาบเล่มใหญ่ที่สุด แต่คือคนที่รู้จักวิธีใช้ดาบที่มีอยู่ให้ทรงพลังมากที่สุด และรู้วิธีวางดาบลง เพื่อเจรจาในเวลาที่เหมาะสมมากที่สุดนั่นเองครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ใจดี อยากจะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้ช่อง Lao Hai Fang เพื่อเป็นทุนในการทำคลิปต่อไปได้ ก็สามารถทำได้โดยผ่านปุ่ม Super Chat หรือสมัครเป็นสมาชิก หรือถ้าไม่สะดวกทั้งสองวิธีนั้น ก็สามารถสนับสนุน Lao Hai Fang ผ่านหน้าบัญชีธนาคารและ QR Code ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอในตอนนี้ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ